ทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นอย่างมากครับและผลักดันการกำจัดขยะจนทำให้ขยะเหลือน้อยที่สุด สาระน่ารู้ในวันนี้นะครับปอนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความหมายของ Zero Waste และแนวทางกำจัดขยะภายในครัวเรือนกันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อประชากรเพิ่มมากขึ้นการผลิตในอุตสาหกรรมต่างๆก็เพิ่มขึ้นตามครับทำให้มีขยะหรือของเหลือจากการผลิตเหล่านั้นเพิ่มขึ้นจนเป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมครับหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงสิ่งนี้เป็นอย่างมากครับและผลักดันการกำจัดขยะจนทำให้ขยะเหลือน้อยที่สุดจนกระทั่งไม่มีขยะให้เป็นมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมหรือที่เรียกกันว่า Zero Waste เป็นวาระเร่งด่วนระดับชาติเลยครับ สาระน่ารู้ในวันนี้นะครับปอนจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับความหมายของ Zero Waste และแนวทางกำจัดขยะภายในครัวเรือนกันครับ คุณผู้ชมครับคำว่า Zero Waste เดิมทีนั้นเป็นชื่อบริษัทแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาโดยบริษัทนี้นะครับทำธุรกิจรีไซเคิลสารเคมีที่ใช้แล้วจากอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ครับต่อมาเนี่ยธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและกระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดีก็เป็นที่แพร่หลายมากขึ้นด้วยทำให้รูปแบบการจัดการแบบ Zero Waste เป็นที่ต้องการของชุมชนหลายแห่งเลยแหละครับแนวคิด Zero Waste หรือที่เราเรียกกันว่าแนวคิดขยะเหลือศูนย์ทำได้หลายส่วนเลยครับไม่ว่าจะเป็นการลดปริมาณของเสียเหลือทิ้งให้น้อยที่สุดการใช้วัสดุในการผลิตให้น้อยลงก็ทำให้สร้างมลพิษได้น้อยลงได้ครับ การใช้สิ่งของต่างๆที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้เช่นกล่องข้าวถุงผ้ากระติกน้ำหรือการนำขยะกลับมาแปรรูปใหม่เช่นนำเศษอาหารมาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักก็เป็นวิธีหนึ่งในแนวคิด Zero Waste เช่นกันครับแน่นอนว่าจากในภาคอุตสาหกรรมก็ได้ขยายผลมายังภาคเกษตรกรรมเกิดเป็น Zero Waste Agriculture หรือเรียกว่าระบบการผลิตทางการเกษตรให้เหลือของเสียหรือขยะให้น้อยที่สุดขึ้นมาครับซึ่งสามารถทำได้ตั้งแต่ในครัวเรือนในชุมชนหรือภายในสถานผลิตทางการเกษตรขนาดใหญ่ๆก็ได้เช่นกันครับโดย Zero Waste Agriculture ที่ง่ายที่สุดที่คุณผู้ชมก็สามารถทำได้เองภายในครัวเรือนก็คือการนำขยะอาหารกลับมาแปรรูปใหม่เป็นปุ๋ยหมักนั่นเองครับส่วนวิธีการก็ไม่ยากเลยครับคุณผู้ชมเตรียมถังพลาสติกพร้อมฝาปิดขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการได้เลยนะครับจากนั้นนำมาเจาะรูรอบถังเป็นช่องระบายอากาศหรือคุณผู้ชมจะพันรอบถังด้วยตะข่ายป้องกันแมลงวันก็ได้นะครับเตรียมเศษอาหารมูลสัตว์และเศษใบไม้อย่างละ1ส่วนเท่าๆกันใส่ทั้งหมดลงไปคลุกเคล้าในถังที่เตรียมไว้ครับเมื่อมีการทิ้งเศษอาหารลงในถังทุกวันก็ต้องเติมมูลสัตว์หรือเศษใบไม้ลงไปคลุกเคล้าในปริมาณเท่าเดิมด้วยนะครับ ในช่วงสัปดาห์แรกนะครับจะเกิดความร้อนและกลิ่นเหม็น ให้แก้ด้วยการเติมน้ำตาลทรายแดง หรือกากน้ำตาลลงไปเพิ่มอาหารให้เชื้อจุลินทรีย์ที่ดีสำหรับย่อยสลายครับ หากถังหมักแห้งให้พรมน้ำเพิ่มทำแบบนี้ประมาณ 30 วัน คุณผู้ชมก็จะได้ปุ๋ยหมักจากเศษขยะอาหารไว้ใช้บำรุงต้นไม้แล้วเลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันสาระน่ารู้ในวันนี้ เพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัตต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ